อนนี้นะคะ เราก็มาในหมู่บ้านเมืองพงแล้วนะคะ ก็มาในหมู่บ้านเนี้ยเขาขายของเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะ ขายมีดขายอะไรนะคะ โอ้ มีมีดทุกอย่างเลย ว้าว โรงทานนะคะ โรงทานก็คือเขาแจกข้าวซอยน้ำโค้นะคะ นี่นะคะ ว้าว นี่ขายเยอะแยะเลย อะไรก็ขายหมดนะคะ อุ้ย ขายถุงปลา ขายถุงอ่ะ อ๋อ ทีนี้เนาะ นี่นะคะ หมู่บ้านเมืองพงนะคะ โอ้โห เจน
แต่เป็นไตยองเนี่ย ว่ากำบอกให้ไตลอยในปันนี้เนาะ แต่ไตยองเพิ่นเฮานั้น แต่ไตลอยก็เป็นไต
โอ้ ตอนนี้ก็มีเนาะ
วันศีลวันธรรมก็นำดอกไม้ไปกราบไหว้บูชา
ชาเย็นอะไรก็มีหมดนะคะ โอ้ น้ำชาเย็น น้ำพิซซ่า พิซซ่าก็มี ว้าย จะถึงน้ำโขง เอา ไม่ใช่น้ำโขง น้ำอะไรนะ น้ำของ โอ้ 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 เปิ้นฮ้องว่าจื้อก่อเนี่ย สายไหมเนาะ โอ้ นี่วัดเมืองพงในหมู่บ้านนะคะ ว้าว ถึงแม่น้ำของแล้ว โอ้ย แม่น้ำใช่ไหม แม่น้ำของใช่ โอ้ ขายอะไรเนี่ย ข้าวฟืน ข้าวฟืน สวัสดีครับ คุณศิลป์ อ๋อ ข้าวฟืนลาวนะคะ นี่ ไม่ปากมันห้อยอยู่เนาะ ไม่ปากมันห้อยอยู่ข้างนอก ข้าวฟืนลาวก็มีนะคะ ว้าว ถึงแล้ว อุ้ย ขี่เฮือก็ไล่ อุ้ย ขี่เรือก็ไล่เหรอเนี่ย เขามีเรือ ว้าว นี่นะคะ ขี่เรือไปที่ประเทศลาวไล่เลยนะคะ นี่ นั่งต่อแถวกันเยอะเลย ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขี่เรือไหม เป็นอย่างคือขี่เรือเนาะ อ๋อ อ่ะ ตี้เปิ้นมาขายกับคุณเน่ ชิว่าตี้เปิ้นมาขายกับคุณนะ เปิ้นคือ เปิ้นข้ามอะไรกันนี่เนาะ โอ้ ว้าว นี่เรือประเทศลาวนะคะ ว้าว แม่น้ำของใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เรือเยอะแยะเลย นี่ทางนี้ก็มีอีก เมื่อก่อนนะคะ เขาให้ไปประเทศลาวนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ไปประเทศลาวแล้วนะคะ เขาไม่ให้ข้ามไปนะคะ เพราะว่าที่พม่ายังไม่เปิดประเทศนะคะ อุ้ย อยากนั่งเรือมากเลยนะคะ นี่ประเทศลาว นี่เห็นไหม เห็นไหม นู่น หมู่บ้านหลังคาประเทศลาวนู่น อุ้ย อ๋อ นี่เป็นเฮือหางยาวอะ อ๋อ เรือทางนู้นก็มีอีก ว้าว นี่ประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวนี่อยู่นู้นนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหม ประเทศลาวอยู่ทางนู้นนะคะ โอ้ยสุดยอดเลย อยากไปมากนะคะ ประเทศลาวนะคะ น้องหนุ่มยังไม่เคยไปเลยนะคะ คือน้องหนุ่มนะคะ อยากไปประเทศลาวมากเลยนะคะ ซึ่งนะคะ ประเทศที่พม่านะคะเขายังไม่เปิดประเทศนะคะ ก็เลยไปมาหาสู่ประเทศลาวยังไม่ได้นะคะ ก็อยากไปประเทศลาวมากเลยนะคะ ยังไม่เคยประเทศลาวยังไม่เคยไปประเทศลาวสักครั้งเลยนะคะ อยากไปครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ อยากไปเที่ยวที่ประเทศลาวนะคะ นี่อยู่ที่ เมืองฟงนะคะ เห็นถึงประเทศลาวเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังน้องหนูนี่เป็นประเทศลาวเลยนะคะ อยากไปนะคะ อยากนั่งเรือไปชมประเทศลาวนะคะ อยากไปสามเหลี่ยมทองคำอีกนะคะ เมื่อตอนเด็กๆนะคะ เคยไปสามเหลี่ยมทองคำนะคะแม่พาไปนะคะ ตอนอายุน้อยมากแล้วนะคะ แต่จำไม่ได้แล้วนะคะ นี่ นั่งเรือ อยากนั่งเรือไปประเทศลาวนี้ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ถ้าไปประเทศลาวเขาก็จะ ขี่เรือขึ้นน้ำไปนะคะ ไป อยากไปประเทศลาวมาก พี่ว่อง ไปประเทศลาวไหม ไปไหม
คือมาแบบค่อยที่
<laughs>
ต้องไป
เขาไม่ให้ไปนะคะ ถ้าเขาให้ไปเนี่ยไปกันแล้วนะคะเป็นลาวกัน
ไม่ตีอันตีเอลอะตีซ้อนตายาน่าจะคือไปอยู่นะ
<laughs> ไหนตีอันแอวอะที่ประเทศลาวนะ
ขี่ไปผังนี่ก่อโกยไปผังน้ากับปอกมาคือ
อ๋อปอกมาคืนอ๋อเขาจะให้แบบว่า ขับเขาจะให้แบบว่าขับไปแล้วก็ขับไปแล้วก็ขับวนมาเองนะคะ ไม่ให้จอดแล้วก็ขึ้นฝั่งไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ
นี่ในการมันออมมันนำไม่ตาย
ออมมือผังน้ากับปอกมาตีเก่า
อ๋อ อ๋อมาผังน้าบอกมาคืนกันเนาะ
ซ้อนตายา
อืม เขาจะให้แบบว่าขี่นะคะ ขี่วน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 ไปแล้วก็ให้กลับคืนมานะคะ ไม่ให้ขึ้นผังลาวนะคะ ก็เลย ไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขี่ไหมเนาะเขาก็ไม่พูดอะไรนะคะ เนี่ยยัง เขาก็นั่งบนเรือแล้วก็เขาก็รู้เราเราก็รู้เขาแบบนี้นะคะ ไม่รู้พี่ๆเขาเนี่ยลุกจากประเทศลาวมาหรือเปล่านะคะ เจ้าของเรือนะคะ นี่สิพ้องเจ้าของเฮือเป็นลุกจากประเทศลาวมา
ความชำนาญขับเฮือแล้วก็มีเฮือเปิ้นไปได้อะกะ
อ๋อ แต่เขาลุกจากประเทศลาวมาคันเขาเนี่ย อ๋อ ตอนนี้นะคะ ก็มาที่วัดเนี่ย อ๋อ สวยมากเลย <laughs> ยังสวย เปิ้นฮ้องวัดอีสังอะเนาะ ฮ้องวัดสังอะ อ๋อ ธาตุลอยยนเนี่ย ก็มาธาตุลอยยนนะคะ ว้าว มีลิงด้วยนะคะ ก็เป็นวัดที่พระครูบา พระเจ้าครูบา พระครูบาบุญชุ่มเขามา อะไรนะ มาสร้างนะคะ มีอะไรอ่ะ <gasps> โอ้ย เป็นสังอ่ะ หมาหรือเปล่า โอ้ย หมา หมาเถินนะแม่เนี่ย อ๋อ หมาป่านะคะ ก็จะมีพวกแบบสัตว์อะไรประมาณนี้นะคะ อุ้ย เฮ้ย หวังตาย นกยูงก็มี นกยูง กระต่าย ว้าว เราลุกจากที่ อะไรนะ จากที่ฝั่งของนะคะ แล้วก็มาที่วัดนี้นะคะ อุ้ย นกยูง อุ้ย นกยูงนะคะ ข้างในเป็นนกยูงกับกระต่ายนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ นี่ ปังตาย ฮะ อันไหน อุ้ย ลิง อุ้ย ลิงน้อย เอาอยู่ มันจับออกมานะ
ผมจังนะ เว้นใส่ชุดตกใจ
ลิง ว้าว โอ้ หมี อุ้ย เป้ เป้ก็มี แพะ แพะ อุ้ย น้องหนูเคยมาเที่ยวครั้งแรกตรงนี้เองนะคะ มีไหน อ๋อ โอ้ ตกใจ หมี อุ้ย จับมือเรา ไปเขายังไม่จับมือ
นี่เนาะ
นี่เน่ โอ้ มีสามตัว
กำบักมือสุดสักมัน
กำบักมือนั่นนะคะ ห่านนี้เคยเห็น โอ้ย ตกใจก็ได้ก็ได้ ห่านนะคะ โอ้ มีปังตายแทง มีปังตายน้อยแทง โอ้ นี่มันนี่ โอ้ ปังตาย โอ้ย ปังตายแล้วก็ลิงอีก เฮ้ย นี่เป็นนกอะไร อุ้ย เป็นตัวสังเนี่ย แม่ เป็นตัวสังเนี่ย มันใจเรียนก็มาใจ กิ้งก่าอะ มันทองเนี้ย
จักกะเลิหน่อย
จักกะเลิเนาะ ก็ได้จักกะเลิเหรอ ว้าว ลิง ลิง ก็จะลิงให้ ตะกุนก็มี ลิงจ้า ลิง โอ้ ตัวแม่นเขาเพียวอย่างนี้เนาะ รอยค่ะ สังมัด ลิง จุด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  เราคิดว่ามันเสียงไงแม่ แล้วเขาคิดว่ามันเสียงไงเนาะ ว้าว โอ้ มีเต่า แม่เต่า เฮ้ย ไม่รู้ทางนี้อีกนะคะ อันนั้นไปซ่า เป็นนกไปซ่างานนะ ฮะ นกเก้า นกอินทรีแม่ นกอินทรี นกอินทรีนะคะ อุ้ย ตัวเงินตัวทอง อุ้ย มีสามตัว ถ้ามันใหญ่ว่าเราได้ซื้อมันใหญ่ไหน อ๋อ ว้าว ตกใจเลย
งูก็มี
อุ้ย งู งูช่างเนี่ย
สองตัว
สองนะสามอะ โอ้ย โอ้ย กระเดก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  โอ้ ตกใจกัน สามตัว มีตัวหนึ่งนะคะ ตกใจ งูเหลือม รู้ มีข่าวตัวนี้เนาะ งูเหลือมเป็นสักขนาดไหมเนาะ <laughs> พี่ก็ตกใจมากเลยนะคะ เอาตัวลูกๆ กินข้าวอยู่อ่ะ อ๋อ อันนี้มันสักเนี่ย เสือ อุ้ย เสือ หลับสบายเลย นี่คือเสือเล็กนะคะ เสือน้อยนะคะ หลับสบายเลย ช้าง นี่ <laughs> ช้างตัวใหญ่ๆ เลย อุ้ย มีสวนสัตว์ ว้าว ลิง ว้าว อุ้ย พญานาค หนู โอ้ หนูอีก อุ้ย เขาจับมาได้ อุ้ย น้องหนุ่มเคยมา ใครก็ เออ ลิง อุ้ย จระเข้ก็มี พญานาค โอ้ พญานาคมีหลายตัวเลย
นี่ของไทย
อุ้ย อะไร
พญานาค เฮ้ย พญานาคไทย
อุ้ย ฉลามก็มี กระอก ว้าว วิวสวยๆ เลย นก ครุฑเนาะ นี่เนาะ นก นกยูง
ไม่ใช่ครุฑ นี่ครุฑอะ
อันนี้ครุฑอะ อ๋อ อันนี้ครุฑ นี่นกซะ แล้วก็นี่ก็ไก่ อุ้ย คล้ายๆ แบบว่าที่เชียงใหม่ก็เขาก็ปั้นไว้แบบเนี้ย ที่เชียงใหม่นะ ว้าว เรามาเที่ยวหาดลอยยงนะคะ แล้วก็ลุกจากเมืองคงนะคะ เราจะกลับบ้านนะคะ เราก็มาแวะหาดลอยยงนะคะ ก็จะมีมาทำบุญนะคะ มาแวะทำบุญที่หาดลอยยงนะคะ เป็นเส้นทางผ่านไปวัดเมืองคงนะคะ แล้วก็มีลิง มีนก มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ไม่เคยมาเลยนะคะ เคยมาครั้งแรกเองนะคะ น้องหนุ่มเคยมาครั้งแรกนะคะ คนก็มาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้ว จะกลับไปเชียงตุงแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็มาถึงวัดพระธาตุลอยยุงคำนะคะ นี่พี่สนุกก็มานั่งรอแล้ว ขึ้นไปเลยจ้า ฮะ ตอนนี้นะคะก็อยู่บนพระธาตุนะคะ ตางปุ่นเน่ ตานเนาะ ปอนก็ได้มีเหมือนตัง ปอนนี้ก็เหมือนกันเนาะ มานะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นวันนะคะ วันติด ไปเลยจ้ะ โอ้ย วิวสวยมาก โอ้ วัดกว้างมาก นี่วันศุกร์ ตอจ้า ว้าว วัดสวยงามมากเลยค่ะ มาเที่ยวเยอะมากเหมือนกันนะคะ นี่ เราก็กำลังจะกลับแล้ว ไปแล้วจ้า
ตอนนี้นะคะ น้องหนุ่มก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาที่บ้านหนองผานะคะ เพราะว่าน้องหนุ่มเนี่ยต้องไปทำฟันนะคะ ต้องไปดึงฟันออกอีกสองซี่นะคะ ที่ไปเมืองพงนะคะ ก็เลยไม่ได้พาน้องหอมนวลไปด้วยนะคะ มีพี่ๆ FC หลายคนนะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าทำไมไม่พาน้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าไปไกลนะคะ แล้วก็น้องหอมนวลก็ติดรถคนอื่นไปเองนะคะ ไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ก็เลยพาน้องไปไม่ได้นะคะ น้องหนุ่มไปรถคนอื่นน่ะ น้องหนุ่มก็นั่งกับท้ายกระบะเองนะคะ กลับมาเนี่ยเป็นไข้กันทุกคนเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้พาน้องไปด้วยนะคะ ดีนะคะที่ไม่ได้พาน้องไปนะคะ ถ้าน้องเป็นไข้อีกเนี่ยยิ่งแย่เลยนะคะ ก็น้องหนุ่มก็เข้ามาในเมืองนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าน้องหนุ่มดึงฟันทำฟันเสร็จแล้วนะคะ น้องก็จะกลับไปบ้านแหล่ไข้นะคะ ก็จะไปชวนน้องหอมนวลทำสวนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ ตอนนี้น้องหนุ่มยังเป็นหวัดนิดๆ อยู่นะคะ เพราะว่าไปถึงเมืองพงปุ๊บนะคะ ก็ฝนก็ตกๆ นะคะ ตอนแช่น้ำฝนไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เวลาเรากางเต็นท์เนาะ มันก็มีน้ำฝนลงมาด้วยแบบนี้นะคะ ตอนเช้ามาก็ฝนก็ตกนะคะ แล้วก็ตอนที่กลับมาเชียงตุงนะคะ ฝนก็ตกสุดสายเส้นทางเลยนะคะ เปียกฝนมานะคะ แล้วก็มาถึงเชียงตุงเนี่ยเป็นไข้กันหมดเลยนะคะ ก็เลยได้ไปหาหมอกันนะคะ พี่คำก็เป็นนะคะ น้องหนุ่มก็เป็นนะคะ <laughs> เป็นกันสองคนนะคะ เบ้นี่ไม่เป็นนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ